พีททองเจือเป็นอีกดารารุ่นใหญ่ที่มีความเชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ หรือมนุษย์ต่างดาวว่ามีอยู่จริงค่ะสำหรับหนุ่มพีททองเจือที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาแสดงความคิดเห็นหลายครั้งโพสต์ภาพลงไอจีส่วนตัวเป็นภาพที่ดาราหนุ่มเนี่ยจุดธูปที่บริเวณระเบียงบ้านแต่ภาพที่ปรากฏตรงหน้านักแสดงหนุ่มเป็นเรื่องที่ชวนขนลุกแต่ในอีกมุมของดารารุ่นใหญ่ยังมีความเชื่อและความศรัทธาและยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแล้วก็ต้องบอกว่าพระเอกคนนี้เขามีความเชื่อโดยเฉพาะเรื่อง ยู เอฟ โอ หรือมนุษย์ต่างดาวค่ะพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่านะมะพะทะอะหังนุกา แฮชแท็กหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินด้านแฟนๆเองเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ว่าที่เห็นหน้าเป็นเหมือนหน้าคนเลยบ้างก็คือนี่คือหน้าของหลวงปู่สวงหรือเปล่าซึ่งหนุ่มพีทเองก็ได้ตอบกลับว่าหลวงปู่มาครับจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ